ค่ะ โอ้ แม่นิดหน่อย มื้อวาน มื้อคืนนี่ก็บอกเพิ่นอยู่ เพิ่นก็บ่อ่านเนาะ บอกว่าให้ร้องเพลงเด้อ ว่าซั่น บ่เห็น นั่งรอเพื่อนๆ จะกี่ พ.ศ. ฉันก็จะรอ คุณเพื่อนคอมเมนต์หลาย น้องสาเพิ่นจะอ่านเร็วๆ เร็วๆ ถ้าแม่นคุณเพื่อนกับคุณเพื่อนนี่อ่านบ่ทัน ได้นั่งเบิ่งแล้ว พ่ออ่อนชาวนา สวัสดีครับผม พ่ออารี คุณสังวาล ผมต้องขอตัวก่อนนะครับ คุณมณีวรรณ จั่งมีแฮงเจาะโป่งคือเก่าเนาะหั่นล่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อจ้าเด้อ มีความสุข เอาทุกนาทีก็ ทุกนาทีตอบกับแม่น้องพิมฟ้าส่งพลังใจ ขอโทษขออภัยทุกคน ขอโทษหลายๆ เนาะ สิแม่นล้างเห็ดหรือเฮ็ดหยังน่ะเนาะ คุณสังวาล สวัสดีครับ คุณมณีวรรณครับ บัตร จ้า เดินทางปลอดภัยเด้อจ้าเด้อ แม่บัตรเดินทางปลอดภัย ขอให้มีความสุขความเจริญ ขอให้มีความสุขในการทำงานเด้อแม่บัตรเด้อ แม่ทองอิน สวัสดีค่ะ พ่ออารี พ่ออารีรับเด้อแม่ทองอิน แม่สมบัติสวัสดีค่ะ แม่ทองอิน นิดหน่อยกำลัง คุณจรัญอ่านบ่ทัน ขออภัยครับ <laughs> อ่านบ่ทันก็ขออภัยเด้อจ้าเด้อ อ่านบ่ทัน บ่าเนาะ บ่แม่นว่าเปิดค่อยดังค่อยเนาะ พอดีเนาะ เปิดดังค่อย เปิดดังค่อย เปิดแฮงดังแฮง เปิดค่อยดัง ทำตัว ทำใจให้สบายเนาะ เฮาก็ไปแบบสบายๆ เฮานี่ล่ะ ไปแบบสบายๆ คือกัน จ้า แม่หนูจินจ้า ตำหยังเนาะ ตำบักหุ่งเนาะ ใส่ซิลิปี กับข้าวหุง แม่น้องฟีฟ้าเนาะ เฮ็ด เพิ่นเป็นช่างผมบ่ โอ้ย ก็ดีเด้เนาะ สระผมเนาะ อยากให้อยู่ใกล้ๆ เด้เนาะ อันคนสามต่อเพิ่นก็มาดีๆ เนาะ เดินทางปลอดภัยค่ะ เพิ่นว่าเนาะ เดินทางปลอดภัยเด้อค่ะ คุณสังวาล โชคดีมีชัยเนาะ ฮอดบ้านอิหยังเกาะ บ้านต้น บ้านต้น บ้านคุณสังวาลแล้ว เพิ่นว่า โอ้ ไป กำลังคิดฮอดอยู่เนาะ ขาดผู้ใด มาแล้ว มาแล้ว พ่ออารีเพิ่นว่าบ่ทันได้พรวนดิน พรวนดินให้ข้าวโพด แต่ยังบ่ทันได้ไปอ่อยปุ๋ยเพิ่นอยู่ แนวเบิ่งเป็นตาบ่มีฝนเนาะ บ่ทันเอาไปใส่นะ เดี๋ยวค่อยได้คอนเทนต์เพิ่นอีก พ่ออารีวิเชียรเลิศ เพื่อนๆ ไปไหนบ่ ไปไหนน้อ เพิ่นว่า เพื่อนๆ ก็อยู่นี่แหละ แต่ว่าบ่เห็นในพ่ออารี ดวงตาก็บ่เห็น อะไรน้อน้อง ຂ້ອຍກໍບໍ່ເຂົ້າໃຈຄືກັນ ແມ່ນ້ອງຟີຟ້າ. ນ້ອງສາວ່າທົດສອບລະບົບ ເພິ່ນວ່າເນາະ ທົດສອບລະບົບອີຫຍັງ? ພໍ່ດີວິຊຽນເດີ ເພື່ອນໆໄປໄຫນເບາະ ໄປໄຫນນໍ ເພິ່ນວ່າ. ເພື່ອນໆກໍຢູ່ນີ້ແຫຼະ ແຕ່ວ່າບໍ່ເຫັນເດ້ ພໍ່ດີ ດວງຕາກໍບໍ່ເຫັນ ແຕ່ຜູ້ລໍຕວດສອບ. แม่หนูจิน ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า แม่สมบัติ ร่วมคำ อยู่นา มาตัดไม้ มาตัดไม้ อยู่ในใจเสมอ ฮู้บ่ อยู่ในใจเสมอ ฮู้บ่ น้องทุกนาทีตอบกลับ แสงเดือน สวัสดีค่ะ มีความสุขจ้า แสงเดือน มีสองด่างเนาะ สองด่าง สามด่างเด้ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ น้องสาวพูดเร็วจัง ฟังไม่ทันเลย เพิ่นว่า น้องสาวเพิ่นว่าเว้าเร็ว เพิ่นว่า ເອົາ ນ້ອງສາວເພິ່ນຄອມເມັນຫຼາຍເນາະ ສີໄກ່ແທ້ເນາະ. ຢູ່ນີ້ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ອັນນີ້ແຫຼະ ເຈົ້າຂອງສີມາເອົາເອງເນາະ ເພິ່ນເອົາສີເນາະ ເຈົ້າຂອງບ້ານ ອາຊີບຫຼັກເພິ່ນກຣີດຢາງ ໂອ້ ມີຢາງກຣີດ ຢູ່ເພັດບຸລີມາ. จะดันจับมือกันไปเรื่อยๆ ก็จะเห็นครับ ເພິ່ນວ່າແມ່ນຢູ່ເນາະ ຈັບມືໄປເລື້ອຍໆ ເພິ່ນກໍຈະດັນມາໃຫ້ເຫັນ จับมือกันไปเรื่อยๆ แล้วก็จะ ຈັກ 3 ປີເນາະ ໃຫ້ລໍນານໆເບິ່ງເນາະ ລໍໄປອີກ 3 ປີ ກໍຊິໄດ້ 3 ປີອີ່ຫຼີຊະລະເນາະ ໄດ້ກຣີດເບິ່ງມື້ນີ້ ກໍບໍ່ຫຼາຍດອກ ໄຟແອດແດດນີ້. ขอโทษขออภัยทุกคน ขอโทษหลายๆ แต่มีสวัสดีน้องทองอินครับ น้องจินตอบกลับทองอิน สวัสดีแม่ทองอินจ้า ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณที่มา ขอบคุณอีกครั้งบ่พอ ฮู้บ่คิดอยู่เสมอ ขีดเส้นใต้สองเส้น ภาคกำลังรับชม แวะเข้ามาทักทายเด้อจ้าเด้อ เข้ามาทักทายเพื่อนๆ แม่ทองอินสวัสดีค่ะ แม่มาจ้า ขอบคุณ ขอบคุณเพื่อนๆ หลายๆ เด้อจ้าเด้อ ที่มาซอยเก็บเวที บ่เป็นหยังเด้อคุณเพื่อน น้องรักศูนย์หัวใจตอบกลับทุกสมบัติเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจ ขอให้มีสุข มีความสุขในการทำงานเด้อ แม่บัดเด้อ จัก 3 ปีเนาะ ให้รอนานๆ เบิ่งเนาะ รอไปอีก 3 ปี ก็สิได้ 3 ปีอีหลีซะละเนาะ ไปไสล่ะบัดนี้ พ่ออารี พ่ออารีนอนหลับแล้ว ฟังเพลงไปกันเนาะ น้องทุกนาที สวัสดีค่ะพี่สาวจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีน้องสา สวัสดีน้องสาวที่น่ารัก ขอบคุณหลายๆ ที่ให้รักมาอุ้มชู สวัสดีทักทายกันไปนี่ล่ะ ซ้ำได้อันนี้เนาะ เนาะเพื่อนนิดหน่อยเนาะ ผู้ใดเพิ่นก็ผ่านการ ทำไมไม่ปิ้นกลับเนาะพ่ออ่อน <laughs> ทำไมไม่ปิ้นกลับขึ้นมา ใจเย็นๆ หลายอยู่จ้ะน้องสา หลายๆ เนาะ ไปทางหน้าอันพุ้นก็มี แต่ว่าเป็นหมาเมาน้อยตัวนั้น แต่ของยายน้องก้าวเพิ่นจะขึ้นดีค่ะ เพิ่นว่า สลับกันขึ้นติค่ะ เพิ่นว่า แข็งแรงครับพ่ออารี เราทำให้ตัวเรามีความสุขและจิตใจก็เป็นสุขครับ แม่น ฟังเพลงเนาะ บ่ต้องไปคิดอิหยังหลายเนาะ พ่ออารี จะดันจับมือกันไปเรื่อยๆ ก็จะเห็นครับ เพิ่นว่าแม่นอยู่เนาะ จับมือไปเรื่อยๆ เพิ่นก็จะดันมาให้เห็น จับมือกันไปเรื่อยๆ แล้วก็จะ เสียงเดือนก็อยู่นำกัน แม่หนูจินเพิ่นนะ ได้จึงได้เนาะ ไปหลายๆ คนก็ม่วนไปนำกัน โชคดีเดินทางปลอดภัย วันนี้วันคือขึ้นอยู่ทุกมื้อเนาะ วันนี้เนาะ น้องรักสุดหัวใจ อ่ะ สุดใจละวัน เพิ่นบอกกับไผบุนี่เนาะ เปิดค่าการมองเห็น เปิดค่าการมองเห็น ได้แล้วบ่นี่ เอาเกี่ยวก้อยได้แล้วบ่นี่ พี่ปัญญา จันทวี สวัสดีหนูจินครับ หนูจินตอบกับพี่ปัญญา สวัสดีพี่ปัญญา ดอกไม้สวยๆ ขอดอกหยังกะถ่ายเอาเนาะ หาคอนเทนต์ ครีเอเตอร์ แต่ละมื้อละเว็นค่ะว่า สิย่างไปทางนอกบ้าน เพิ่นว่าหมู่อยู่เนาะ เทิงกินข้าวเทิงฟังไปนำ เพิ่นว่า จ้า ขอให้รับประทานอาหารอร่อยอร่อย คุณจะหัวใจสุพิษ คำมาสอน สวัสดี เพิ่นจะบ่เห็นคอมเมนต์เนาะ ถ้ามีอีกเครื่อง แม่น้องฟีฟ้า สวัสดีค่ะ แม่มณีวานจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีแม่น้องฟีฟ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณจรัญ สวัสดีค่ะ มีความสุขจ้า มีความสุขหลายๆ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ คุณจรัญ ที่เข้ามาทักทาย บ่ได้เข้าบ้านพี่ปัญญา เพิ่นว่า แม่น้องฟีฟ้านะคะ สวัสดีน้องหนูจินนะคะ ค่าล้างเห็ดบ่ วีวีน่ะ มัดมัดมัด จุกไว้ทางหลัง ขอดไว้ ทรงผม ผมบ่มีทรง ดองอันไหนก็ดองได้เลยค่ะ หาดอก บ่ได้ไปหาหลายมื้อแล้ว ถ้าบ่ได้ไปหาก็คิดอยากตั่วล่ะบาดนี้ แม่สมบัติ สวัสดีทักทายทุก อยู่ในใจเสมอ